สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับเชลซีแพ้ให้กับวูแฮมตัน 2 ประตูต่อ 4 คู่ที่ 2 แมนยูไนเต็ดชนะเวสต์แฮม 3 ประตูต่อ 0 คู่ที่ 3 บอร์นมัธเสมอกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์1ประตูต่อ 1 คู่ที่ 4 อาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูล 3 ประตูต่อ 1 ลีกาลาลีกาสเปน คู่แรกครับบียาเรอัลเสมอกับทางด้านกาดิด0ประตูต่อ 0 คู่ที่ 2 โอซาซูน่าชนะเซลตาบีโก 0 ประตูต่อ 3 คู่ที่ 3 เรอัลมาดริดเสมอกับทางด้านแอตมาดริด 1 ประตูต่อ 1 ลีกกัลโช่เซเรียอา คู่แรกครับโตริโนเสมอกับทางด้านซาลานิตาน่า 0 ประตูต่อ 0 คู่ที่ 2 อตาลันตาชนะลาซิโอ 3 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 3 อินเตอร์มิลานชนะยูเวนตุส 1 ประตูต่อ 0 ลีกบุนเดสลีกา คู่แรกครับโวสบวกเสมอกับทางด้านฮอฟเฟนไฮ 2 ประตูต่อ 2 คู่ที่ 2 แอร์เบไลซิกชนะอูนิโอนเบอร์ลิน 2 ประตูต่อ 0 ลีกเอิงฝรั่งเศส คู่แรกครับโมนาโกเสมอกับทางด้านเลออาบ 1 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 2 แบร์เสมอกับทางด้านนี 0 ประตูต่อ 0 และคู่สุดท้ายโอลิมปิกลียงชนะโอลิมปิกมาร์เซ 1 ประตูต่อ 0 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่ สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับเบรนฟอร์ดพบกับแมนซิตี้ ศึกต่อมาเป็นของลีกาลาลีกาสเปนราโยบาเยกาโนพบกับเซบียาศึกต่อมาเป็นของลีกัลโช่เซเรียอาโรมาพบกับกายารี ศึกต่อมาเป็นของลีกซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสคาซาเปียพบกับเบลวิต้า ศึกต่อมาเป็นของลีกลีกาโปรอาร์เจนตินา คู่แรกครับพราเทนเซ่พบกับเซนซันกอโดบา คู่ที่ 2 ครับนิเวนโอนบอยพบกับเบนกราโน คู่ที่ 3 โกดอยครูพบกับลานุสคู่ที่ 4 ซานลอเรนโซพบกับยูเนียนซานตาเฟ่ คู่ที่ 5 ติเกนพบกับโบคาจูเนีย ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีก ให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ